ว่า ภาวะว่างเปล่าแต่คนดูข้างล่างช่างทำร้ายจิตใจผมเหลือเกินนะฮะ คุณพี่ทางนี้โอ้โหป้อนไอติมกันแบบว่า หวานชื่นมากเลยรักกันนานๆนะครับ อย่าปล่อยให้เขาหลุดไปนะผู้ชายดีๆอย่างนี้หายากนะฮะ จริงๆแต่ถ้าอยากรู้ว่าใครดีกว่าเขานี่ทางนี้ฮะทางนี้นะฮะ ไม่แน่นะฮะนิสัยผมอาจจะดีไม่เท่าหน้าตาก็ได้ครับ ครับผมอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ สักครู่นะฮะ ขอบคุณครับผม มายังไม่ได้เต้นเลย นะ มาถึงนี่ยังไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเลย อ๋อขอบคุณครับยังมีขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณฮะ มาไกลถึงที่นี่ครับผม โอ้โหสักครู่นะฮะ พี่ทีมงานครับมีรถกระบะไหมฮะ เอาเป็นว่าร้องเพลงนี้จบก่อนโอเคไหมแล้วเดี๋ยวมารับกันต่อนะฮะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่หนักเกินไปอ่ะมา ได้ครับมาครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะ ขอบคุณครับ อยากสนุกไหม โอ้โห ทำไมถามอยากสนุกไหมอยาก เสียงอย่าแผ่วสิ อยากสนุกไหม อย่างนี้ถึงจะใช่นะ เอาอย่างนี้นะฮะก่อนอื่นเดี๋ยว ขอบคุณทุกคนในวันนี้มากๆนะฮะขอเสียงให้กับผู้จัดงานในวันนี้ด้วยแล้วกันครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะที่ราชบุรีนะครับก็ขอบคุณมากๆหวังว่าถ้าผมมาอีกก็จะมาเจอกันสนุกสนานกันอย่างนี้อีกอย่ายิ้มอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมหลงนะจ๊ะสาวสวย โอ้ยิ้มจิกตามากเลยอ่ะเอาเป็นว่าแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับผมแฟนคลับน้องแกรนที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยนะฮะก็ยังไงระหว่างเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขยับจังหวะขึ้นมากับเพลงนี้แล้วก็เดี๋ยวก่อนดีกว่า <coughs> ขอพี่ๆแดนเซอร์ขึ้นมาหน่อยครับผมมา กรี๊ดทำไมกรี๊ดทำไม กรี๊ดทำไม อะไรครับพี่ อ๋อกระบองหล่อไหมฮะ คนนี้นะฮะ โอ้โหและคนนี้นะฮะ เสียงกรี๊ดหรือโห่คะแยกไม่ถูกเลยอันหลังสุดเนี่ยนะอ่ะ ใครมีกระบองยกขึ้นมาครับผม ใครยกใครรวยนะขอให้ถูกหวยทุกคน พูดคำนี้ที่ไหนนะบอกว่าขอให้ถูกหวยทุกคนยกขึ้นมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะขอมือขออะไรก็แล้วแต่ ใครมีกระบองยกขึ้นมาโบกไปโบกมาได้นะฮะเพลงนี้โอเคไหมก่อนที่จะร้องเพลงนี้เดี๋ยวเราสาธิตท่าเต้นให้ดูก่อนนะฮะ อะไรถอด เด็กๆครับอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะฮะ มันไม่ดีนะฮะโหอยู่ดีๆมาบอกถอดถอดถอดนะ <coughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวสาธิตท่าเต้นให้ดูก่อนแล้วกันสำหรับเพลงนี้โอเคไหมอยากดูฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเต้นก่อน โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากเลยอะ ขวามือผมเหรอฮะ อ๋อทางนี้ <coughs> พี่ครับ พี่สู้เขาไม่ได้อะครับผมความหล่อนะฮะ สงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าโพสต์อินสตาแกรมลงรูปกับสาวมากเกินไปนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวามือก่อนนะฮะ1 2 3ไป เอ้ย อ้าวอะไรฮะ โอ้ระวังนะฮะระวังระวังนะฮะ ที่นี่ตะกี้เหมือนได้ข่าวว่าปักตะไคร้ไปแล้วใช่ไหมฮะ ใครเป็นคนปักครับผมอยากเห็น อย่ายกมือสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวฟ้าผ่านะ โอเคไหมฝั่งนี้ยังไม่ได้เต้น1 2 3ไปเฮ้อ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 อะอะเพลงนี้เพลงอะไรอยากรู้ไหม อยากรู้เสียงดังๆหน่อย เสียงมา มา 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 music